ผักกระแยงแม่
บอกหนูไปเอาแป้งมา
ผักกระแยงมันสวยงามมากเลย
เดินครับพี่
สวยงามมากเลย
ผักปลูกเองพี่
ทำปุ๋ยหมักพี่น้องสูตรสูตรเด็ดขี้งัวทำ
นมก็ใช้นมสด
ปลาแก แกงอะไรครับแกง
แกงหน่อไม้สดค่ะพี่
เหรอ นี่หนังหนังงัวด้วยเนี่ย
หนังวัวค่ะ
หอยผมมามีครบหมด ใหญ่อยู่นะแม่พันเป็นสิบบาท แกะเนี่ยก็มี หอยหอยหอยอะไรครับ
หอยเชอรี่
เชอรี่เหรอ
หอยเชอรี่
ขาหมูมาแล้วพี่น้องเต็มเลย
ไม่ได้ยิน
ปลาช่อน ปลาช่อนเน้นๆเลยพี่น้อง ใหญ่มากเลยพี่น้อง
ประกาศนะครับรถพ่อค้าแม่ค้านะครับให้นำไปจอด
เหมือนเบียร์ไหมเลยแม่น้ำผึ้งนะ โอ้โหพี่น้องน้ำผึ้ง ลิ้นจี่จักรพรรดิ โอ้โหใหญ่มากเลยน้อง
หวานเลยครับผม
จักรพรรดิ หมอนทองหนึ่งร้อยบาท
มาพี่ว่าไหนใหญ่ถูกใจบอกผมสิ
ชิ้นละหนึ่งร้อยโอ้โหใหญ่เลยเนี่ย ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทใหญ่เลยพี่น้อง ไข่ไก่มาเต็มเลย <laughs> แตงโมสิบบาทเอาให้จุดาไหมแม่ เอาไหมสิบบาท ถูกเลยนะ ปลามาใหม่พี่น้อง สวายใหม่ๆเลยพี่น้อง มาสดๆ ใหม่ๆ ตลาด กำลังลงพี่น้อง ยังไม่ได้วางเลย กระท้อนก็มาพี่น้อง กระท้อนเงาะ หอมแดง สี่สิบบาท เป็นยัง โอ้โห โอ้ยแม่ผักกระแยงแม่
บอกหนูไปเอาแป้งมาจาก
ผักกระแยงมันสวยงามมากเลยว่ะ
เดินครับพี่
โอ้สวยงามมากเลย
ขายได้เต็มที่เลยผักปลูกผักปลูกเองพี่
<laughs> ปลูกเองเหรอ
ปลูกเองครับที่บ้านเลี้ยง
โอ้ยมันใบงามขนาดนั้นเลย
เอาขี้งัวทำปุ๋ยหมักแล้วมาลด
โอ้โห
แต่ตอนนี้มันเยอะก็เลยเอามาขายนี่
ขี้งัวทำปุ๋ยหมักพี่น้องสูตรสูตรเด็ดขี้งัวทำ
นมก็ใช้นมสด
โอ้โห ลูกชิ้นห้าสิบบาท ปลาแก อะไร เหรอ โอ้โห แกงอะไรครับแกง
แกงหน่อไม้สดค่ะพี่
เหรอ นี่หนังหนังงัวด้วยเนี่ย
นี่ขี้ หนังวัวค่ะ
โอ้หอยขมมามีครบหมด <laughs> ลิ้นหมูพี่น้องลิ้นหมูกับหูหมู
น้ำปลาหมูน้ำปลาจ้า
โอ้โหมาเป็นตะกร้าเลยพี่น้อง ลองของ สามโลร้อย เงาะมาเต็มเลยพี่น้อง เงาะมาเต็มคันรถ ขนมาเป็นคันรถ หมอนทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไก่เน้นๆไก่เหลืองๆ โอ้โหใหญ่อยู่นะแม่พันสิบบาท แกะเนี่ยก็มี
หอยปังหรือเปล่า
ฮะ หอยหอยหอยอะไรครับ
หอยเชอรี่ปนหอยปัง
เชอเชอรี่เหรอ
หอยเชอรี่ปนหอยปัง
อ๋อมันปนกันเหรออยู่ด้วยกันได้ครับพวกนี้
จ้า ฮะ
เออ สนใจจะเอาอ่ะ
ไปขยะไปขยะ
โอ้โหงัวเนี่ยเนี่ย
สิบบาทค่ะ
ชิ้นชิ้น
สิบบาทสิบบาทจ้ะ
จานละสิบบาทมะเขือสิบบาท
จานละสิบบาทค่ะอันนี้ห้าบาทโหระพากะเพราห้าบาทค่ะทุเรียนชลบุรีค่ะ
ผักห้าบาท โอ้โห ชลบุรีร้อยยี่สิบ
นี่นี่
ดูได้ดูได้เลยครับ
ลิ้นจี่จักรพรรดิใหญ่มากพี่น้อง
ลิ้นจี่ ลูกใหญ่ๆเลย
ไข่เป็ดนี่มามาตรงเลยเนี่ยไข่เป็ด
ครับ
เน้นๆ หมอนทองครับมีทุกราคา หนึ่งร้อยสิบบาท เจ้าของตลาดมาเดินแล้ว
เพราะว่าจะมีคนซื้อมาจากไป
มีคนซื้อดิ มีคนซื้อดิ
วันนี้ที่สัญญาณ ยกเอา
สองร้อยห้าสิบบาท ถ่ายวิดีโอได้ไหม โอ้โห
ถ่ายเลย
เผ็ด <laughs> เผ็ดแท้มาเนี่ยโอ้โหใหญ่ขนาดนี้
มาวันนี้ จะอยู่
น่าจะไม่ใช่
จะอยู่ จะอยู่ตรงนี้ครับ
งั้นเก็บไว้สวยๆสวยๆได้อยู่
โอ้โห เออ มันสวยเหมือนกันเนาะโอ้โหมันสวยว่ะพี่น้องเพชร
ห้าสิบบาท
เพชรใหญ่มากเลยห้าสิบบาทเอง โอ้โหมันก็ลูกพ่อโสธรหรือเปล่าเนี่ยหลวงพ่อโสธรไหม ใช่ไหมใช่หลวงพ่อโสธรไหม
ดูที่พ่อสุนทรไหมบัว บัว
แหวนแหวน
หลวงปู่แหวนเหรอ
พ่ออะไรไม่รู้อ่ะผมเห็นหนักดีผมไปซื้อมานั่นน่ะซื้อมา
ขายเท่าไหร่
ยังไม่ได้เช็คเลย
เท่าไหร่
เอาสองพันบ่
โอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ซื้อมาพันหกพันเจ็ดแล้ว
หก
เนี่ยแหวน
นะ
อ่านี่แหวนนะพี่แท้เลยครับโตไปแล้วกัน องค์ละร้อย ไปดูดิ
โอ้โหพี่น้อง
เอาของแท้ไปเลย
พระ องค์นี้เท่าไหร่
ร้อยนึง
โอ้โห
มันแหลม ถ้าไม่หักกับพี่เอ้ยเป็นหมื่น
โอ้โหหักเนาะ
ข้างล่างผมเหมามาไม่รู้ว่าข้างล่างหายไปไหน
พระดังๆมาเยอะผมก็ไม่เซียนเซียนพระเนาะ <laughs> ผมไม่รู้พระ
ดูพี่ผมก็เหมือนกันงูปลาปลาพี่
<laughs>
พอ เป็นเซียน
มีทุกวันใช่ไหมตลาดมีทุกวันไหม
วันอะไรนะวันนี้วันพฤหัสใช่ไหม
วันพฤหัส
อ่าผมจะมานี่ทุกวันพฤหัส
อืม
ครับ
ทุกวันเขาก็มาของเขานะแต่ละที่มาไม่มาไม่เหมือนกัน
วันพฤหัสผมจะมานี่
ที่จอดรถเต็มเลยพี่น้องฝั่งหนังเป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลสัตหีบกมสิบ ตลาดนัดโรงพยาบาล หอมหัวใหญ่ ไม่ใช่เป็ดไก่ไข่ตอนนี้ก็ไข่ ร้านอาหารครับพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้องทุเรียนขายดีมากเลย ทุเรียนขายดีมากเลย
อะไรเวลามันกินมันอร่อยอร่อย